สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับมื้อนี้ในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินก้อยกุ้งนะครับ มื้อนี้นะครับกินก้อยกุ้งเลยนะครับก้อยกุ้งใหญ่นะครับกุ้งสดใหญ่นะครับพี่น้องโอ้ยแซ่บขนาดนะครับเผ็ดเผ็ดส้มๆนะครับแซ่บแห้งนะครับพี่น้องมาเบิ่งพุ่นนะ กินแค่นี้ละมื้อนี้นะครับบ่กินหลายคัก นี่แหละครับ ซ้ำนี่ล่ะ ย่านพี่น้องบ่เห็นซั่นเด้ อัน ผักก็มีบักเขือนะครับแล้วก็ผัก สลัดแค่นั้นล่ะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยพี่น้องนะครับ ดูนะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวโอ้โอ้พี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็ได้ ข้าวเหนียวกันนึ่งแล้วใหม่ๆนะครับ โอ้ฮ้อน กินไปก่อนมันลมพัดลมพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ กินนำกัน แซ่บ เฮ็ดส้มๆเผ็ดๆนะครับมันจังคักมันจังดับกลิ่น นี่ข้าวเที่ยงครับพี่น้องได้หยังกินเนาะ ข้าวก็ฮ้อนๆสุดยอด เผ็ดพอดีพอดีพี่น้อง เสียดายบ่มีผักสะเดา มีผักสะเดานี่แฮ่งเข้ากันคักครับ แซ่บหลาย เนาะ ข้าวก็ฮ้อนๆซะนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ ต่างถิ่นนะครับเนาะอยู่ต่างแดนนะครับ สามารถเฮ็ดกินได้นะครับเพราะว่า เอากุ้งสดไหมครับกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับมาซอยมาหั่นซื่อๆนะครับก็กินได้แล้วเฮ็ดได้นะครับ ฆ่าเชื้อด้วย ล้างอย่างดีนะครับแล้วก็มาฆ่าเชื้ออีกเทื่อนึงด้วยน้ำบักนาวตอนเฮาเฮ็ดเฮาปรุง ครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณสูตรนะครับจากพี่สาวอุดรนะครับสาวอุดรคนไกลบ้านนะครับ เห็นพี่เพิ่นเฮ็ด มันเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเลยมาเฮ็ดกินแซ่บอีหลีนะครับ แล้วเราสิเน้นเผ็ดๆแน่ เมื่อวานนี่ก็กินตำกล้วยตำปลาเนาะ แซ่บอีหลี ตำกล้วยนี่โดนๆจังได้กินนะครับมันบ่ได้มีตลอด อยากกินตำบักย่อมจังซี่ไหมครับ พี่น้องเคยได้กินจักเที่ยบ่ตำบักย่อม เผ็ดคักพี่น้อง ต้องฮ้อน เหงื่อก็ออกแล้ว แซ่บ ใส่ข้าวคั่วพร้อมนะครับ ช่วงนี้ กำลังพยายาม ลดขนมเส้นครับตามจริงนี่อยากแห้งๆพี่น้องแต่ว่า กำลัง <coughs> ควบคุมน้ำหนักอยู่ครับ ก็เลย งดไปก่อน งดขนมเส้นขนมจีนไปก่อน ฮ้อนพี่น้อง ข้าวก็ฮ้อน อันนี้ก็เผ็ดจักอิหยังบัดนี้เนาะ แต่ปานนั้นยังว่าสิกัดบักพริกหน่วยอยู่ครับ แซ่บหลาย อากาศก็ร้อนคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ บ่ไหว มื้อนี้ย้านบ่ได้อยู่ห้องอยู่ครับ ร้อน พัดลมก็เปิดเบิดมื้อเบิดคืนนะครับ บ่เปิดก็บ่ได้พี่น้อง แต่ว่าก็ดีกว่าเปิดแอร์อยู่ดอกครับ ผู้ใดมีแอร์เนี่ย ค่าไฟนี่บ่ต้องห่วง พันขึ้นนะครับ ค่าไฟนี่บ่ต่ำกว่าพันสองพันนะครับ แน่นอนเลย ช่วงนี้นี่ คันพัดลมนี่สิบ่เปลืองปานใด ถึงแม้นสิเปิดสองตัวนะครับ แต่ก็บ่เปลืองเท่าแอร์ตัวหนึ่ง ความเย็นอาจสิบ่ทั่วถึงคือแอร์นะครับ แต่ว่าเราก็อยู่พออยู่ได้นะครับ เป็นห่วงแต่เด็กน้อยเนาะพี่น้อง <laughs> กับอันผู้เฮ็ดงาน เด็กน้อยก็สิไห้เนาะ มันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยเว้าบ่เป็น ผักเบิดแล้ว เดี๋ยวว่างๆสิได้ไปตลาดแล้วครับ ซุมื้อนี้ข้าวแลงเรากินผลไม้ตัวพี่น้องออกกำลังกายแล้วก็กินผลไม้ เพราะว่าเป็นคนที่อ้วนเร็วนะครับ กินขนมเส้นจั่งซี้พี่น้อง คาวเดียว กลับบ้านยามใดเที่ยละ 4-5 มื้อน้ำหนักขึ้นตลอดนะครับ โล2โลตลอดเลย เพราะว่าอยู่บ้านกินอย่างเดียว บ่มีหยังเฮ็ด กินกับนอนอย่างเดียวครับอยู่บ้าน เป็นคือกันนะแม่นบ่พี่น้อง คำใหญ่ๆ ผักเบิดแล้ว กินกับกระเทียมก็แซ่บ ตะกี้เรากินดีอยู่ครับกระเทียม แต่ว่ามาอยู่หอบ่ค่อยอยากกินเพราะว่า กินกระเทียมกับหอมแดง กินมันแห้งโพดนะครับ ถ้าอยู่บ้านนี่กินอยู่ พี่น้อง เฮ็ดแต่เงี้ยแตนครับ ว่าจะกินนั้นเบิดซื้อได้พี่น้อง ที่จริงอิ่มอยู่ครับ ข้าวฮ้อนๆ สุดยอด จนได้ซื้อน้ำมาแช่ ปกติเราบ่กินน้ำเย็นนะครับ ก็บ่แม่นบ่กิน คือ คันบ่มีก็บ่กินนั่นแหมครับ บัดนี้มันบ่ไหว มันร้อนแรงครับ โอ้ ฮ้อนบักคักเลยพี่น้อง จนบ่กินน้ำเย็นบ่ได้เห็นไหมครับ มันบ่ชื่นใจ แต่ว่าเขาว่ามันกินเย็นคักหลายมันสิช็อตเด้อพี่น้อง มันสิช็อก คือจั่งออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆสิเนาะสิบ่กินน้ำ ประมาณจัก 10-20 นาทีเนาะจั่งสิกิน เพราะว่าร่างกายมันเอาน้ำออกไป มันก็ต้องการน้ำก็จริง แต่ว่ามันสามารถช็อกได้นะครับ คันกินก็อย่ากินน้ำเย็นครับ มันสิบ่เป็นหยัง คันกินน้ำเย็นนี่อาจช็อกได้ ตอนนี้เหงื่อเต็มเลยพี่น้อง คำสุดท้ายแล้ว แซ่บหลาย แซ่บหลาย กินแล้วเราก็จะไปหาหมู่ครับ เกลี้ยง เกลี้ยง <laughs> เบิดแล้วครับ น้ำ ขออนุญาตกินน้ำนะครับเด้อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่ให้การติดตามช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ต ลูกอีสานนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับนะครับ FC เก่า FC ใหม่นะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องหลายๆคนนะครับ ที่ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนะครับ ก็คิดฮอดพี่น้องคือเก่านะครับ สิ่งใดที่พี่น้องคิดว่าโนเฮ็ดบ่ถูกนะครับ ก็น้อมรับนะครับ ก็บ่รู้ว่าพี่น้องหายไปเพราะอิหยังจั่งซี้นะครับเนาะ ก็เข้าใจอยู่นะครับ พี่น้องก็ว่าก็เบิ่งอยู่แต่หากบ่ได้คอมเมนต์ซื่อๆนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องคือเก่านะครับ คันบ่มีพี่น้องก็บ่มีโน๊ตนะครับ พี่น้อง โอเคนะครับเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ จั่งคุยกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ